อันนี้ในแอป Figmin นะครับ เพื่อให้เห็นมุมมอง ว่าผมเห็นอะไรหลังแว่นนะครับ อันนี้ Quest 2 นะครับ มันยังไม่มี Pass Through ที่เห็นข้างนอกเป็นสีนะครับ Quest 2 ยังเป็นขาวดำอยู่นะครับ ได้ฤกษ์หาแว่นใหม่นะฮะ ก็ มาดู Discovery ก็ได้นะครับ แล้วก็ รอ Figmin ขึ้นนะครับ อันแรกนะฮะ Moon เนี่ย ลากออกมาดูนะครับ ก็กดโหลด แล้วก็ confirm นี่นะครับ แล้วก็ โหลด confirm เราก็จะเจอลูกโลก พร้อมกับมีดาวอะไรบางอย่าง หมุนโคจร รอบโลก ไม่แน่ใจว่าใช่พระจันทร์หรือเปล่านะครับ หยุดแล้วก็จับมาดูครับ hand tracking นะครับ แต่ว่า Quest 2 hand tracking ยังไม่ได้ดีมากนะครับ มันต้องใช้เจ้า control นี้ดูอยู่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะพระจันทร์หรือเปล่า นะ ชนกับโลกแล้วครับ ไปก่อน โลกลบ เอาโลกไปดูใกล้ๆหน่อยครับ หยิบมาครับ นะ มันจะทำแบบนี้ได้นะ นี่เป็นไง ประเทศไทยอยู่ไหน หาประเทศไทยไม่เจอครับ ตอนนี้ เราอยู่ตรงไหนของโลก จะมีอะไรแบบนี้ให้เล่นนะครับ ตั้งพระจันทร์เอาไว้กลิ้งรอบโลกนะครับ หรือถ้าเป็นแบบอย่างไม้ปิงปองนะเดี๋ยวผมโหลดมา <coughs> ไม้ปิงปองมายัง ไม้ปิงปองอยู่ไหน โอเคมาละ ไม้ปิงปองนะครับ เดี๋ยวจับเข้ามาให้ดูนะครับ เดี๋ยววัตถุเอาไว้ก่อน แล้วก็เอาไม้ปิงปองมา จะเห็นว่ามีลูกปิงปองนะติดมือมาด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม เราก็ เคาะไม้กับลูกได้นะครับ ลูกไปไหนละ ลูกวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ จะมีความกระตุกหน่อยๆนะ พอเป็น ขยับ 3D แบบนี้นะครับ หวดเข้าไปตีปิงปองได้นะครับ เอาพักไม้ปิงปองไว้ก่อน หรือถ้า ดูเป็นอันที่ เดี๋ยวผมหากันนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราลองดู อันนี้ดู ไดโนเสาร์ โหลดไดโนเสาร์มาไว้ในบ้านดู confirm ไหมครับ ไดโนเสาร์ผมมาไหม โอ้โห มาเป็น museum เลยครับ เดี๋ยวอันนี้ย้ายกัน ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย โหลดได้ไหม เดี๋ยวดู ไดโนเสาร์จะโผล่มาไหม ไม่โผล่ฮะไม่เห็นนะครับ อันนี้ไม่ work นะครับ บางอันผมก็เพิ่งเคยลองนะครับ ต้อง พยายามลองเล่นดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้เรา ดูได้บ้างนะครับ ในโหมดแรกนี้นะครับ มีไหนน่าสนใจบ้าง โหมดแรกของเจ้าตัว Figmin นะครับ เรายังคงวุ่นวายกับไดโนเสาร์อยู่นะครับ มือผมก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังคงไม่พ้นกับหน้าจอนี้นะครับ จะมาให้ผมไหมเนี่ย ถ้าไม่มาผมเปลี่ยนดูอย่างอื่นละ ไม่ดูไดโนเสาร์ละ <laughs> ไม่มาให้ผมสักทีนะ หรือมันต้องทำยังไงเนี่ย ค่อนข้างกระตุกประมาณหนึ่งนะครับ บางอันก็ล็อกอยู่หลายอันนะครับ ไปดูอย่างอื่นกันนะครับ ไปดูแล้วไดโนเสาร์ มีให้เลือกอยู่ประมาณนี้นะครับ ในโหมดของ Figmin นะครับ พยายาม กดเข้าไปดูแล้วนะครับเมื่อสักครู่ มีอะไรน่าสนุกบ้าง ผมเหมือนเห็นอันแรกมี ประมาณ Star Wars หรือเปล่า เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นผ่านตา ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ ดาวน์โหลดมาดูครับ <laughs> ดูครับ ค่อยๆมานะฮะ แต่ละอัน ขอปิดเสียงก่อนนะครับ เพราะว่าผมโดนลิขสิทธิ์เสียงแน่ถ้าเปิดต่อนะ เนี่ยครับ มันจะมี อะไรนะ Stormtrooper ยืนเต้นอยู่นะ อยู่บนฟลอร์ เนี่ยครับ Object นะครับ ค่อยๆโหลดมานะครับ ตอนนี้ นี่คือตัวนี้ตัว Hand Tracking ผมนะ เนี่ย มีไฟล็อกอยู่หมดเลยนะครับ มีอะไรมาเพิ่มแล้วนะ โยดาครับ โยดากระโดดนะ <laughs> จริงๆมันมีเพลงอะแต่ว่าผมเปิดแล้วผมน่าจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เสียงนะ ไว้ผมใส่เพลงอะไรเพิ่มตรงจุดนี้แล้วกัน นะโอ้แดนยับเลย ล็อกนะครับผมย้ายอะไรไม่ได้เลยนะนี่คือจากพื้นบ้านผมนะกลายเป็น dance floor ไปละ ข้างบนมีดาวมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือ Error ครับ not download โหลดไม่ได้ครับ Death Star นะ Star Wars เนี่ยครับ เริ่มโหลดมาครับคือ มีการสร้างฉากนี้เอาไว้นะแล้วก็โหลดไปได้นะมีสาวๆมายืนอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ค่อยๆมีอะไรงอกขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆครับดูครับอันนี้ผมดึงมาไม่ได้ไฟดิสโก้นะครับ น่าจะเป็นฉาก ที่เขาทำตัววัตถุเอาไว้นะครับเดี๋ยวไหนดูไม่ได้โยกไปดวงดาวไกลๆกันนะครับ เนี่ยผม control ใช้มือตัวนี้ control อยู่นะครับ ครบยัง ล็อก ล็อกก็คือดูไม่ได้แล้วมันยังโหลดไม่เสร็จเลยไงไม่รู้นะฮะโยดาก็จะกระโดดอยู่อย่างนี้นะฮะ ตรงนี้มีลำโพงเครื่องเสียงด้วย ฟลอร์บ้านผมก็จะมีสีสันขึ้นมาแล้วฮะแถวนี้มีอะไรไหมข้างหลัง ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จริงๆ ถ้าใส่แว่นแล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยมันก็สามารถทำได้นี่นะ เหมือนเดิมผมปิดไปก่อนเดี๋ยวมีปัญหา แล้วก็ อันนี้เป็น Windows ที่เปิดกับ YouTube ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวมากดเข้าไป YouTube ให้ดู เนี่ยพอกด YouTube ไปนะครับ เนี่ยก็จะขึ้นมาเดี๋ยวผมลอง ค้นช่องผมดู คีย์บอร์ดอยู่ไหน มีคีย์บอร์ดไหม ไม่เจอ Object Keyboard นะครับ จับมาใกล้ๆผมได้ไหม อ๋อมันล็อกอยู่นะครับกดมาไม่ได้ครับอันนี้ต้องเป็นอีก interface หนึ่งครับ อันนี้ก็ เป็นในโหมดของ Figmin นะครับที่เขาทำสำเร็จรูปเอาไว้นะครับ อันนี้พอผมเลือกมาเนี่ยผมเลือก Star Wars Night at the Disco นะครับก็ขึ้นอันนี้มาเลยครับโหลด Object มี ดวงดาวเนี่ยมีอันนี้โหลดเพิ่งขึ้นมานะครับโคมไฟอะไรสักอย่างครับ แสบตามาก นะ เนี่ยครับ ฉากห้องผมก็กลายเป็นสถานที่ปาร์ตี้นะฮะ ประมาณนี้คลิปนี้ครับ อันนี้ก็ว่าไปตามเบราว์เซอร์ครับขอ Access Cookie Policy ครับ โอเค ลาไปด้วย Stormtrooper เต้นอะไรเต้นลมบอจอยวะเนี่ยท่าเนี้ย <laughs> นะโยดาก็กระโดดไม่หยุดเลย โอเค